สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินยีนก็มี แนวทางฮานอยมาฝากกันนะคะ วันนี้ มาลองดูสูตรวัดใจของยีนนะคะ วันนี้ของวันที่ 11 เนาะ11 เดือน 1 นะ วันที่ 11 เดือน 1 64 นะคะ สูตร วัดใจ แนวทาง ฮานอย สามนอยนะคะสามนอย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แอดมินยีนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยีนนะคะ สูตรวัดใจของยีน วันที่ 10 ยีนไม่ได้ลงนะคะ แต่ยีนก็ทำไว้เนาะ ยีนก็ได้ทำไว้ ก็เข้าอยู่นะคะ เข้า3คู่เลยนะคะ32แล้วก็46 47ออกก็ไปกลับนะคะ ไปกลับ64ก็ เต็มๆนะคะ ตรงๆนะคะ ส่วน74 74ก็47ก็เข้าอยู่นะคะ32ยีนก็ว่าโอเคอยู่นะคะ สูตรวัดใจยีนก็ลอง วันที่ 11ยีนก็จะมาลอง สูตรกัน อีกรอบนะคะ ว่าจะเข้าไหมคะ วันที่ 11ก็ลองมาวัดใจ กันดูนะคะ อันนี้คือ สูตรวัดใจของยีนนะคะ ยีนให้ดิน 7 กับ 8 นะคะ แล้วยีนก็จะมาจับคู่ให้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ยีนจับคู่ให้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็เขียนใส่กระดาษจดใส่กระดาษไว้นะคะ หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับ คู่ที่ชอบนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือยีนชอบนะคะตัวนี้ แต่พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ เน้นๆก็เน้นย้ำก็คือไปกลับนะคะ เพื่อจะได้ ไม่พลาดเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ยีนก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากยีนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะร่ำๆรวยๆทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ